เราจะไปเที่ยวเวียงแหงกันครับวันนี้ เราจะไปทำบุญวันเข้าพรรษาเอ็นเล่ วันนี้ผมพวงมันมีกาวครับ
ไปเวียงแหงตอนนี้กำลังเรียกพวงมาพี่แก้ว
เราเหมือนบ้านมีกาว สามแยกละ นี่เนอร์สามแยกมันตม โอ้
สดสดไม่ดีกันแน่
ใช่ไหม นี่เนอร์อันนี้ไปเวียงโด้งครับ
กู
มาพูดเลยผมบ่ะ ถึงแล้ว นะ ข้างในมันเนี่ย ลงมา
เป็นไง เรื่อย ช่องเช้า
ตอนนี้จะ ประตูสู่เวียงแหงแล้วนะ น้องเสื้อเหลืองขายอย่างหัวเลิก ส้ม ต้องประกาศพังเหรอ โทษด้วย ขอมาโทษนะเจ้า
เอาเข้าไปครับ
ในที่สุดเฮาก็ถึงแล้ว
ครับผมครับ
เวียงแหง
ครับ
วันนี้มาเปลี่ยนพ่อค้าขายนี่ ผลไม้ครับผลไม้ เอฟ ซี ไอตูที่ติดตามมา <laughs> ตามหัวไอตู เอาหัวหน้าละหาจัดมือลืมกด <laughs> แค่นี่บอกเฮ้ย หาจัดมือลืมกดอย่างวันนั้น
อย่างกับวันนั้นเนี่ยมออาวิกอมเริ่มมาลากันเถอะ
เอากินกิน ถ้ามาป้อแอม
ลำลำ ว่ากันว่า
อันนี้
กี่ปีแล้วผมได้มาเนี่ย
ที่ไหนเพื่อนเนี่ย วัดไหนก็
ฟ้าเวียงเย็น
ฟ้าเวียงเหรอ
ฟ้าเวียง วัดฟ้า
ฟ้าเวียงอิน
อ่าวัดฟ้าเวียง
เป็นวัดไทยใหญ่กะ
อ่าวัดไทย ตรงวัด
ตัวอ่านนะขาบดี
นะ
มันน่าคือนะคิงอ่ะ
วันนั้นที่เราลำบากเลย ขาดละ เก้า
ที่ขอไปถ่ายรูปที่ด่านไปไหนวะ ที่ด่านไปไหนครับ
ได้ เดี๋ยวลองถามคนคนนี้ก่อนไม่แน่ใจ
ที่แอลเขามาเขาแล้วเขาไปถ่ายรูปที่ด่านเลยไหม
เดี๋ยวเราจะไปดู ไปพอ ชายแดน ด่าน หรือเปล่า แต่เพื่อนมันบอก บอกว่าตรงนี้ข้ามรั้วตรงนี้ก็เปลี่ยนพม่าแล้วอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ เราจะถ่ายให้ดูนะครับ ม่วนก็เขาใครมาหิมมา เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
เอาละครับ ตอนนี้เราได้ที่พักแล้ว ที่พักก็งามงาม
นี่อย่าโอเคห้องก็ไปมาเนี่ย
ดูวิวดูวิว
บรรยากาศแปดร้อยล้านหกสิบองศาครับอืม
ดูวิวครับดูวิว เด้อ บ้านหกก็มี
<laughs> เหมือนเยอะ
<laughs> นี่อะ
แต่นี่มันดูไม่ไกลเนาะ
เด้อ
จ้า พอว่ากันแต่เขาพอบ้านเขาอ่ะ เขาบอกว่าใกล้
ที่พักของเราครับวันนี้ บรรยากาศมันร่มรื่นสดชื่นเสียเหลือเกิน รีวิวห้องหน่อย เป็นบ้านประมาณนี้ครับ วันนี้เรียนวายแล้วนะ มีแอร์ทีวี แต่บ่มีตู้เย็นครับ นี่ห้าร้อยครับที่เวียงแหง ดูบรรยากาศครับ รักแปดแสนล้านอ่ะ เนาะ โอ้โห สุดยอดแต่ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตอนที่ฝนมันตกแล้ว นู่นครับฝนตกครับ ฝนตกที่เวียงแหง
ถ่ายวีโอเลย มีด้านหมุนออกเลยกี้มาหมุนออกอ่ะ
ถ่ายแล้ว วิดีโอแล้ว เอานี่แน่ <laughs> มันเป็นของเธอรู้ไหม
เปิดอู้ตัวเปิดอู้ตัว เจอยกเลิกแน่
เมียโมนี่ก็เป็นว่าโมนะคิดแต่กับคิดแต่ ลุงลูกเวียงมาลุงจะปิ้งเวียง
ล่ามาเดินหามา
เราจะกลับแล้วครับ
เด็กไปไหนวะ
เนี่ยแก
เนี่ย
เอาละครับพอมาเจอของแปลกครับอยู่กลางถนนเลยครับ นี่ครับกระลำตกรถ
โอ้โหใหญ่
เออเอามันพัดแล้วครับเสร็จเฮา
โอ้แน่เลย
โอ้ดูหมอกดูหมอก โอ้โหเลิกแน่เว้ย หมอกครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ